รายการพฤหัสเช้าข่าวสพทประจำสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีมีสาระความสนุกสนานความเพลิดเพลินในช่วงของเรื่องเล่าข่าวโรงเรียนและช่วงเรื่องเล่าข่าวนักเรียนอาทิเช่น เรียนดีมีความสุขของโรงเรียนบ้านเม่นน้อยจังหวัดสกลนครสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสาม การประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพครูที่รับผิดชอบงานด้านความปลอดภัยพร้อมทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือบูรณาการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและความปลอดภัยในสถานศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท กิจกรรมบวรบ้านวัดโรงเรียนเพาะต้นกล้าเยาวชนของโรงเรียนบ้านนาว่านิคมอุทิศจังหวัดสงขลาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสาม การเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่เพื่อฝึกทักษะการใช้ชีวิตร่วมกันของนักเรียนโรงเรียนธัญทานวิทยาจังหวัดนราธิวาสสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาส ศูนย์ฝึกอาชีพนักเรียนร้านสายทองคาเฟ่ของโรงเรียนบ้านห้วยทรายทุ่งมนจังหวัดขอนแก่นสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสาม และช่วงของเรื่องเล่าข่าวนักเรียนประจำสัปดาห์นี้ขอนำเสนอหัตถกรรมเครื่องจักสานไม้ไผ่สารพัดประโยชน์ของโรงเรียนบ้านโนนทรายน้อยจังหวัดอุบลราชธานีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสี่ ร่วมติดตามรับชมรายการพระเช้าข่าวสพทในช่วงเรื่องเล่าข่าวโรงเรียนและช่วงเรื่องเล่าข่าวนักเรียนในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป